สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้าน ให้เช่าชุดไทย ด้านหลังวัดอรุณครับ มาดูบรรยากาศ นักท่องเที่ยวเช่าชุดไทย เพื่อที่จะไปเที่ยว ถ่ายรูปที่วัดอรุณครับ ซอยนี้ซอยสิบนะครับ โอ้โหคึกคักมากเลยครับ นักท่องเที่ยวเช่าชุดไทย สุดๆเลยครับ แล้วซอยนี้ประดับประดา ตกแต่ง สวยมากๆครับ สวยมากๆครับ สวยมากเลย
เป็นร้านหลากหลายให้เลือกนะคะร้าน Signature นะคะฝากด้วยนะคะ
ครับผม
ฝากด้วยนะคะสองร้อยบาทพร้อมเคัรื่องประดับจ้ะ
คร บ
จ้ะ
ตรงนี้ร้านร้านอะไรนะ
ประมาณนี้ค่ะ ชื่อร้าน Signature นะคะฝากด้วยนะคะสองร้อยบาทพร้อมเครื่องประดับจ้ะ
อ๋อครับ อ๋อสองร้อยบาทพร้อมเครื่องประดับเลยแต่งหน้าแต่งหน้าทำผม
ค่ะ ค่ะ
ชุดไทย
อ่าแต่งหน้าต่างหากนะคะของเรา
อ๋อแต่งหน้าต่างหาก
basic สองร้อยบาทพร้อมเครื่องประดับจ้ะ
อ๋อค่ะอ๋อ
ถ้าทำผมเราขอเปิดห้าสิบบาท
อ๋อเพิ่มเพิ่มห้าสิบโอ้โอเคเลย
ฝากด้วยนะคะที่เอเชีย
ครับผมร้านนี้เลยนะครับ
ค่ะฝากด้วยค่ะ
ครับ
ที่ตอนที่เขามาเดี๋ยวให้ให้
ครับ ครับ ก็แวะเข้ามาให้อ่ามาเยี่ยมมาชมนะครับแล้วก็มา อุดหนุนกันครับ คนเยอะมาก ชุดไทยสวยๆเลย ช่วงก่อนเที่ยงนักท่องเที่ยวกำลังมาครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยว ภายในวัดอรุณกันไปดูที่พระปรางครับว่า วันนี้คนเยอะไหมวันนี้วันอาทิตย์ครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่พระปรางครับโอ้โหมี แต่งชุดไทยสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มีแต่คนสวยๆครับ มาแล้วเข้ามา องค์พระปรางแล้วครับ โอ้คึกคักมากๆ คนเยอะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อน อืมสวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ อืม สวยมากครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย มาที่นี่ ประทับใจทุกครั้งที่มาครับ เพราะว่า ผมชอบ คนที่มาแล้วสวมชุดไทย มันเป็นเอกอ่าชุดไทยมันเป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้ว ยิ่งชาวต่างชาติมา แล้วมา เห็นความสำคัญ เห็นความสวยงาม ยิ่งทำให้เรา ปลื้มปิ่มครับ รู้สึกดีว่า เออ เขาก็เป็นคนต่างชาติเนาะ อยากสวมอยากใส่ชุดไทย มา มาถึงแล้วก็อยาก ที่จะได้สวมใส่ ตรงนี้คนคึกคักมากๆ ด้านหลังผมนี่ นักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่เลยครับที่ สวมชุดไทยมา เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนครับ โอ้ เยอะแยะเลยครับ แน่นเลย บนองค์พระปรางก็ สาวๆสวมชุดไทยครับ สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวด้านหลังผมเนี่ย สาวๆสวมชุดไทย ชาวต่างชาติ สวยงามมากๆครับ นี่ชุด ชุดไทยครับ โอ้สวยมากๆ นี่เป็นทางเดินทางเข้านะครับเนี่ย ทางเข้ามีหลายทางครับ ก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่ สวยงามครับ นู่นบ้านบนองค์พระปรางชั้นแรกก็ สวยครับ สวยมากๆกำลังถ่ายรูป สวยมากๆครับ โอ้คึกคักมากๆ โอ้บนองค์พระปรางดูครับ ด้านบนคนเยอะมากๆครับ เห็นเด็ก เด็กน้อย เด็กน้อยสวมชุดไทยครับ มากับคุณแม่ สวยงามมากเลย น่ารักน่าชังมากๆ นู่นร้านชุดไทยครับ ชุดไทยภายใน ภายในวัดอรุณครับ ดูสิครับ คน ต่อแถวยาวเลย รอสวมชุดไทยเดี๋ยวค่อยกลับมาดูตรงนี้เดี๋ยวไปดูในองค์พระปรางก่อนครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปด้านบนดูนะครับ วันนี้ตามคำเรียกร้องเลยครับพาพี่ๆมา ดูบรรยากาศวัดอรุณที่ นักท่องเที่ยวสวมชุดไทยนะเด้อ ไปเดินขึ้นไปด้านบน ขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ขึ้นมาแล้วเต็มเลยครับ อย่างที่เห็นเลยครับ คนเยอะมาก คึกคักมากๆครับ เต็มเลยครับ สุดยอดมากๆครับ นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ สวมชุดไทยด้านบนนั้นขึ้นไปไม่ได้ครับ ไม่อยากรบกวน คนที่เขามาเที่ยวกันเห็นเขาถ่ายรูปก็อยากให้เขาถ่ายรูป สะดวกสะดวกครับเราก็ถ่าย แล้วก็ดูไกลๆนะครับ สวยงามมากๆ สวยมากๆครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้านนอกนะด้านนอกก็มี ชุดไทยสวยๆครับที่ เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ เดินไปด้านนอกครับ คนทยอยมาแล้วครับทยอยลงเรือมา
ไม่คิดว่านาจะรอดด้วยซ้ำอ๋อไม่คิดว่านาจะรอด
ทยอยลงเรือมาแล้วครับแน่นๆเลย เต็มเลยครับในโบสถ์น้อยก็ นักท่องเที่ยวเยอะครับ เยอะมากๆเนี่ยประตูเนี้ยเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ เที่ยงแล้วเนาะ เริ่มมากันละ สวยๆเลยครับ นู่นริมเขื่อนก็จะมีนู่นนะ สวมชุดไทยกัน ถ่ายริมแม่น้ำครับ คึกคักมากๆครับ คนเริ่มทยอยมา โอ้ คนเยอะ ด้านนู้นก็ชุดไทยครับ สวยๆเลย กำลังลงเรือมาครับ แล้วก็มาชำระค่า ธรรมเนียมเข้าชมครับ นี้จุดนี้เลยครับ ชำระค่าธรรมเนียม คนไทยก็แสดงบัตรประชาชนครับ เข้าฟรี นี่ก็สาวจีนครับ ใส่ชุดไทยสวยมาก วันนี้จากการสังเกตดู โอ้ หลายชาติเลยนะครับ เวียดนาม ลาว สปป.ลาวนะครับ เวียดนาม ฝรั่งต่างชาติมาครบเลยครับ วันหยุดวันอาทิตย์ ก็จะมีหลากหลาย เชื้อชาติหน่อยมาเที่ยวที่นี่กัน ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งบริเวณรอเรือนะครับ รอเรือ เนี่ยครับ รอเรือ นะครับ เพื่อที่จะไปจุดหมายใหม่หนึ่งก็เป็นตรงนี้ครับ มารอเรือกัน คนแน่นเลยครับ ตรงนู้นก็เป็น ร้านค้า ขายของที่ระลึก เดี๋ยวไปดูร้านชุดไทยที่เมื่อกี้อยากให้พี่ๆได้ดูว่า ร้านเนี้ยต่อแถว ชุดไทยกันเลย เนี่ยครับ ประตูด้านซ้ายพระปรางเนี่ยครับ มีร้านชุดไทยชุดหนึ่ง ร้านหนึ่งเนี่ยร้านนี้ เห็นไหมครับ เช่าชุดไทยนี้แล้วก็ขึ้นไป ไปเที่ยวกันครับ นี่ก็เป็นร้านค้าขายของที่ระลึกนะครับ มาก็มาอุดหนุนกันได้ อยู่ภายในวัดเลย อยู่ตรงบริเวณพระปรางเลยครับ ข้างๆพระปรางเลยครับ นักท่องเที่ยวทยอยมาแล้ว นะครับ ถ่ายรูปกันครับสวมชุดไทยแล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆครับ ไม่ใช่แค่ในองค์พระปรางอย่างเดียวที่ นักท่องเที่ยวนิยมถ่ายรูปนะครับ ด้านนอกก็เป็น อีกจุดหนึ่ง มีหลายๆที่เลยที่นักท่องเที่ยวชอบถ่ายรูปกัน เนี่ยครับ แบ็คกราวด์ขอให้เป็นองค์พระปราง แน่นเลยครับนั่นนะครับทางนู้นนะคนเต็มเลยครับ กำลังคึกคักกำลังคึกคัก คนเยอะเลยครับ คนเยอะจริงๆ ที่วัดอรุณเข้าได้หลายทางครับ ได้สามทางสี่ทางครับ ทางท่าเรือก็มีสองสามท่าที่นี่ บางคนหลังจากที่เที่ยววัดอรุณแล้วก็จะไปต่อ ที่วัดโพครับ ไปวัดพระแก้วต่อ บางคนก็ มาจากวัดโพมาจากวัดพระแก้วก็ข้ามฝั่งมามาวัดอรุณครับ บางคนเช่าชุดไทยมาจากทางนู้นเลยนะครับ ทางวัดโพเรียบร้อยเลย แล้วก็เดินข้ามฝั่งมา เยอะมากๆ แน่นเลยครับพี่น้องเอ้ย สองท่า ท่านี้ท่านี้ทางเข้านะครับ ท่านู้นก็ทางออกนะครับ สุดยอดเลยครับ ทยอยลงเรือมากันแล้วครับ นักท่องเที่ยว มาเที่ยววัดอรุณกัน เนี่ยครับ แน่นเลยครับวันนี้ วันอาทิตย์วันหยุด มีทุกชาติครับ คนไทยก็แสดงบาทชาวต่างชาติก็เสียค่าธรรมเนียมครับ สุดๆเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ